สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนในช่อง Archita Lifestyle นะคะ ก็วันนี้เนี่ยเราจะมาทำ how to ขาเล็ก งงปะมีคนขอมาเยอะเลยนะคะ ว่าอยากให้ทำ how to ขาเล็กค่ะ จริงๆแล้วเนี่ยเราจะมีขาเล็กหุ่นที่ดีได้ แค่หยุดกินคือง่ายสุด แล้วก็เห็นผลชัดเจนที่สุดนะคะแต่ว่าทำไม่ได้ใช่ไหมถ้าทำไม่ได้ก็ต้องทำสิ่งเหล่านี้ที่วันนี้ชีก็จะมาแนะนำกันนะคะ การที่เราจะมีขาเล็กได้ก็คือว่าเราจะต้องออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ ซึ่งชีออกมาแบบน่าจะ 2 ปีได้แล้วมั้งก่อนที่จะมาเข้ายิมเนี่ยชีก็จะแบบเล่นโยคะมาก่อนนะคะ เป็นการแบบลองดูว่าตัวเองอะชอบออกกำลังกายไหมอะไรเงี้ยเพราะตอนเด็กๆอะชีเรียนพละไม่ได้เลยทุกคนคือแบบจะตายอะค่ะก็เดี๋ยวให้ดูเลยกันว่าท่าที่ทำแล้วขาจะเล็กได้เนี่ยมีอะไรกันบ้าง
ก็คือท่า squat ค่ะ ต้องบอกเลยว่าท่านี้เนี่ยเหมาะสำหรับคนที่อยากจะปั้นก้นให้กลมสุดๆเลยนะคะ แล้วก็จะช่วยลดต้นขาด้วยค่ะ ท่านี้นี่ก็จะช่วยทั้งร่างกายเลย รวมไปถึงหน้าท้องที่แบนราบด้วยค่ะ แอบหนักนิดนึงนะเนี่ย
อีกอย่างหนึ่งเลยนะคะก็คือท่า deadlift ซึ่งท่านี้เนี่ยเขาบอกว่าเป็น king and queen of exercise เลยก็ว่าได้มันช่วยได้หลายเรื่องมากๆเลยนะคะ
ก็จะบริหารกล้ามเนื้อหลายส่วนเลย เช่นแผ่นหลังนะคะ ขา น่อง และก็สะโพกค่ะ
เมื่อกี้นี้นะคะชีรู้สึกว่าแบบฟอร์มมันไม่สวยมันหนักเกินไปก็เลยเปลี่ยนมาให้น้ำหนักเบาลงเพื่อแบบเอาฟอร์มให้ดีๆดูดีกว่านะคะแบบจะได้ปลอดภัยด้วยฮะ การที่เราจะยกน้ำหนักมากๆ หรือยก weight เนี่ยอยากให้มี personal trainer ในการช่วยเราดูนะคะ หรือว่าจะเป็นเพื่อนเราก็ได้ เพราะว่าถ้าเกิดท่าผิดมันจะทำให้เราปวดหลังได้ หรือว่าปวดขาได้ ให้มีคนคอยช่วยดูท่าเราก่อน ให้ท่าเราแบบเป๊ะจริง ๆนะคะ ถ้าเกิดท่าไม่ถูกเราก็ไม่ได้ประโยชน์นะคะ แล้วก็อีกท่าหนึ่งเลยก็คือ lunges นะคะ ท่านี้เนี่ยเป็นท่าที่ชีแบบเกลียดที่สุด ถือว่าเป็นที่หนึ่งเลยนะคะ รองมาจาก burpee นะ
ซึ่งท่านี้เนี่ยก็จะช่วยกระชับต้นขานะคะ แล้วก็บริหารสะโพกค่ะ ใครที่รู้สึกว่ายังไม่เหนื่อยเนี่ยสามารถใช้เวทในการช่วยเพิ่มน้ำหนักไปก็ได้นะคะ
มันจะช่วยทำให้รูปทรงของขาชีอะสวยขึ้น คือปกติชีจะเป็นคนขาอย่างเงี้ย ขาแบบตะเกียบอะทุกคนแบบปุ๊บอย่างเงี้ยลงมา แต่ว่าพอออกกำลังกายไปเรื่อยๆขาของชีมันจะเป็นแบบเหมือนขา มันจะเป็นทรงขาดูแข็งแรงมากขึ้น แล้วก็ไขมันตรงช่วงบริเวณต้นขามันก็ลดลงด้วยนะคะแต่ว่ามันจะเป็นกล้ามเนื้อแทน ซึ่งหลายๆคนที่ออกกำลังกายใหม่ๆเนี่ยอาจจะรู้สึกว่าทำไมเราน้ำหนักมากขึ้น หรือว่าขาของเราดูใหญ่ขึ้นหรือเปล่า แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยไขมันมันออกไป แล้วกล้ามเนื้อมันใหญ่ขึ้น มันเลยทำให้เราดูแบบใหญ่ขึ้น แต่ว่าต้องเล่นต่อเนื่องไปเรื่อยๆ แล้วร่างกายของเราก็จะแบบกลับมาในจุดที่แบบสมดุล บวกกับทานอาหารที่ดีด้วยนะคะ แต่ชีเองก็ <gasps> ทำไม่ได้เหมือนกันแหละ ซึ่งชีเนี่ยออกกำลังกายมาติดต่อกัน 2 ปีแล้วนะคะ ท่าที่ชีออกกำลังกายตลอดเนี่ยส่วนมากชีจะเล่นเป็นพวกแบบ full body exercise นะคะ ก็จะเป็นการออกกำลังกายที่ได้ทั้งตัวเลย คือชีจะไม่ได้แบบเน้นการลดเป็นส่วน ให้ทุกอย่างของร่างกายของเราได้ใช้ ไม่ว่าจะเป็นแบบหลังแขนขาพุงอะไรเงี้ย เพื่อนๆคนไหนที่ ออกกำลังกายแล้วขาเล็กเราได้ผลสามารถมาแชร์ได้เหมือนกันนะ เพราะว่ามันคงมีบางอย่างที่ชีแบบยังไม่รู้เหมือนกันนะคะ จริงๆแล้วหลักๆเลยชีว่าถ้าเกิดคนที่ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมออะมันไม่ได้เพียงช่วยให้เราแบบหุ่นดีนะ แต่มันทำให้เราสุขภาพดีไปด้วย แล้วก็ทำให้ระบบการทำงานของหัวสมองมันดีขึ้น อันนี้ส่วนตัวชีนะคะ ก็เลยแบบอยากจะแนะนำให้ทุกคนออกกำลังกายกันปีใหม่นี้มาเริ่มต้นกันใหม่ สำหรับอย่างที่2เลยนะคะ ก็คือเลือกใส่กางเกงเอวสูง หรือว่ากระโปรงเอวสูงนี่เป็นทริคที่ชีรู้สึกว่าชีทำแล้วขาชีจะดูเล็กและขาก็จะดูยาว อาจจะใส่เป็น skinny รัดรูปก็ได้ที่แบบกระชับสัดส่วนนะ ซึ่งชีก็มี co กับลินนาสลิมอันนั้นก็ดีคือดีมากคือใส่แล้วมันสามารถทำให้ขาของเราดูเล็กลงได้ หรือว่าเพื่อนๆสามารถหากางเกงขาเดฟมาก็ได้ หรือว่ากางเกงยีนที่มันแบบรัดรูปอ่ะมันอาจจะอึดอัดมากกว่า skinny นะคะ ก็ลองดูแล้วกันที่สำคัญเลยว่าคุณจะต้องเลือกที่มันเป็นเอวสูง เพราะเอวสูงเท่าไหร่มันก็จะทำให้เรายิ่งดูขายาวเท่านั้นคุมสะดือพอดีชีว่าอย่างนั้นนะคือกำลังสวยนะคะ หรือว่าถ้าใส่กระโปรงก็เป็นกระโปรงเอวสูงก็ได้ มันดูวินเทจดีด้วย มันดูสวยดีด้วยนะคะ ก็จะเป็นอีกหนึ่งอย่างที่ชีใส่ทีไรทุกคนก็จะแบบขายาวมากเลยสูง 180 หรือเปล่า เปล่านะคะชีสูง 167 เท่านั้นค่ะทุกคน นะคะอย่างสุดท้ายแหละก็คือเลือกใส่รองเท้าที่มันทำให้เรายิ่งดูขายาวเข้าไปอีกเลย หลักการง่ายๆเลยก็คือรองเท้าหัวแหลมจะทำให้ขาของเราดูยาว รองเท้าหัวแหลมส้นเข็มเนี่ยชีบอกเลยว่าชีใส่ทีไรคือคนจะบอกตลอดว่าแบบขาเล็กมาก คือความจริงชีก็ขาเล็กแหละ แต่ว่าคือใส่แล้วมันยิ่งดูขาเล็กไปอีกรองเท้าสีนูดก็จะทำให้ขาของเรายิ่งดูแบบยาวขึ้นไปอีกนะคะ ซึ่งทรงรองเท้าก็มีส่วนที่จะทำให้ขาของเราเนี่ยดูยาวหรือว่าดูสั้นได้ อันนี้เนี่ยคือหลักการของการมองด้วยสายตาจริง แต่ทุกคนเนี่ยเห็นชีผ่านภาพใน Instagram หรือว่า Facebook ใช่ไหมแต่ภาพเราก็สามารถใช้มุมกล้องถ่ายได้อีก แต่ว่าพวกมุมกล้องเนี่ยชียังไม่อยากมาสอน เพราะว่าชีอยากให้สวยด้วยตัวจริงดีกว่านะคะ แล้วก็รูปเนี่ยเป็นอีกหนึ่งส่วนที่เดี๋ยวอาจจะมาสอนในตอนต่อไป ถ้าเกิดว่ามีคนสนใจเยอะๆนะว่าถ่ายรูปยังไงให้สวย แต่ว่าชีรู้สึกว่าชีเองก็เป็นคนที่ถ่ายรูปยังไม่สวยขนาดนั้น เป็นประมาณนี้เลยสำหรับ how to ขาเล็กของชี ซึ่งชีก็อยากจะให้ติดตามกันต่อไปเรื่อยๆ เพราะว่าชีก็มีเทคนิคหลายๆอย่าง มันเป็นเทคนิคส่วนตัว แล้วอยากจะมาแชร์ให้เพื่อนๆสาวๆได้แบบฟังกันเหมือนกัน เพราะว่าเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยอาจจะรู้หรือว่ายังไม่รู้นะคะ หรือว่าน้องๆที่เพิ่งเข้าสู่ช่วงวัยรักสวยรักงามอะไรเงี้ยมาดูช่องพี่ชิกันจะได้แบบสวยไปด้วยกันนะคะ แล้วก็เลือกทานอาหารที่มีประโยชน์กับร่างกายของเราแล้วกันเนาะไม่ทานพวก junk food เยอะอะมันก็จะไม่ลงขาเท่าไหร่หรอกไอ้ข้อสงสัยตรงไหนเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์มาถามกันได้เลยใต้คลิปนะคะ เดี๋ยวชีจะมาตอบนะคะ ก็ขอบคุณทุกคนมากเลยที่ดูคลิปนี้นะ วันนี้ไปแล้วครับ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
นี่วันนี้มาเจอพี่เบเบ้ด้วยกำลังทำคลิปว่าทำไงให้ขาเล็กทำไงคะพี่เบ้
ไม่ค่ะ พยายามเล่นให้ขาใหญ่อยู่
<laughs> โอ้ยพี่เบ้คือน้ำหนักขึ้นกว่าตอนแรกมาก เล่นให้ตัวใหญ่ขึ้น
ไม่ได้แน่เลย
ส่วนชีนี่ต้องทำตรงข้ามนะคะคือทำให้ขาเล็กลง